วิบากกรรมอย่างเบาของหมู่สัตว์พิขุทั้งหลายปานาติบาตคือการฆ่าสัตว์ที่เสบทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งปานาติบาตของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อมีอายุสั้นพิขุทั้งหลาย อาทินนาทานคือการลักทรัพย์ที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งอาทินนาทานของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งโภคะพิกขุทั้งหลายกาเมสุมิฉาจาร คือการประพฤติผิดในกามที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งกาเมสุมิชาจารของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อก่อเวรด้วยศัตรูพิขุทั้งหลายมุสาวาสคือการพูดเท็จ ที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทําให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งมุสาวาสของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อการถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงภิกุทั้งหลายปิสุนาวาจาคือการพูดยุยงให้แตกกัน ที่เสพทั่วแล้วจเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกําเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งปิสุนาวาจาของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อการแตกจากมิตรทิขุทั้งหลายพรุสวาจาคือการพูดคำหยาบที่เสพทั่วแล้วจเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งพรุสวาจาของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อการได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจทิขุทั้งหลายสัมผัสปลาปะคือการพูดเพลอเจรอที่เสบทั่วแล้วเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อนรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งสัมผัสปลาปะของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อวาจาที่ไม่มีใครเชื่อถือทิ่ขูทั้งหลายการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยที่เสพทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อนอรกเป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยวิบากแห่งการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากทั้งปวงคือวิบากที่เป็นไปเพื่อความเป็นบ้า